ขณะที่ฮุนเซน นะครับวุ้นเส้นประธานสภากัมพูชานะครับตอนนี้ก็หันมาโพสต์ เฟซบุ๊ก อีกแล้ว นะครับโพสต์ เฟซบุ๊ก ล่าสุดถึงเหตุปะทะกับชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ ก็พูดเหมือนกับสื่อกัมพูชานั่นแหละ หรืออีกในหนึ่งก็คือสื่อกัมพูชาก็เอาคำพูดของฮุนเซนน่ะ ที่ถูกคัดกรองกลั่นกรองแล้วถูกแต่ง นะขัดเกลาเรียบร้อยแล้วในการให้ข้อมูลบิดเบือนต่อชาวโลกใส่ร้ายประเทศไทยนะก็เขาก็ออกมาโทนเดียวกัน นะในทำนองว่า ไทยเนี่ยยั่วยุเรานะไทยยั่วยุกัมพูชาทำลายข้อตกลงหยุดยิงสันติภาพนะ เลยเส้นแดง เลยเส้นแดงที่กัมพูชาจะอดทนแล้วอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลยผมยกเลิกภารกิจทั้งหมด นะเมื่อวานยังเห็นไปว่ายน้ำอยู่ที่สีหนุวิลเลยนะน่าจะโดนฉลามกัดให้เรียบ ตายไปดูแล้วรอดไปนะเออรอดมาจากฉลามที่สีหนุวิลไปแล้วนะวันนี้เขาบอกว่าขอยกเลิกทั้งหมดเลยนะยกเลิกทั้งหมดจะมาเตรียมบัญชาการรบนะตอนนี้ใครจะมาพบปะแขกบ้านแขกเมืองนี่ของงดก่อนนะครับคุณเซนเขาบอกแบบนี้ส่วนนักกีฬา นะ ที่มาเดินเดินทางมาแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสามที่ประเทศไทยเนี่ยนะ ฮุนเซนก็บอกนักกีฬาของตัวเองว่าก็แข่งไปตามปกติ นะไม่ต้องคิดมากแข่งไปตามปกติ นะอ่า